ทุกคืนตอนตีสองพอดีเป๊ะ เจ้าหลง สุนัขจรจัดหูแหว่งประจำหมู่บ้าน จะคาบถุงพลาสติกปริศนา วิ่งหายไปในเงามืดของซอยเปลี่ยวที่ไม่มีใครกล้าย่างกราย ชาวบ้านต่างลือกันว่า มันแอบขโมยของกินไปซ่อน จนเริ่มแสดงท่าทีรังเกียจและจ้องจะขับไล่ จนกระทั่งคืนที่ฝนตกหนัก กลุ่มชาวบ้านตัดสินใจแอบเดินตามเจ้าหลงเข้าไปในซอยตันลึกสุดใจ เพื่อจับพิโรธให้มั่นคาหนังคาเขา แต่ภาพที่เห็นกลับทำให้ทุกคนต้องยืนนิ่งอึ้งท่ามกลางสายฝน เมื่อเจ้าหลงไม่ได้เอาอาหารออกมากินเองอย่างที่ใครคิด แต่มันกลับวางถุงอาหารนั้นไว้อย่างเบามือแทบเท้าชายชราตาบอด ที่อาศัยอยู่ในบ้านไม้ผุพังเพียงลำพัง ชายชราลูบหัวเจ้าหลงด้วยมือที่สั่นเทา พลางขอบใจเพื่อนเพียงตัวเดียวของเขา ความจริงที่แสนเจ็บปวดถูกเปิดเผยว่า เมื่อหลายปีก่อน ชายคนนี้เคยเสี่ยงชีวิตกระโดดเข้าไปช่วยเจ้าหลงจากการถูกรถชน จนตัวเองต้องกลายเป็นคนตาบอด และเสียความสามารถในการเลี้ยงชีพ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าหลงที่เคยเกือบตาย ก็ปฏิญาณกับตัวเองจะไม่มีวันทิ้งผู้มีพระคุณ มันยอมออกไปคุ้ยขยะและขอเศษอาหารจากตลาดทุกวัน เพียงเพื่อส่งต่อลมหายใจให้ชายชรา ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเจ้าหลงนอนขดซบเท้าชายชราในบ้านไม้เก่าๆ เปลี่ยนสายตาที่เคยดูถูกของคนทั้งหมู่บ้าน ให้กลายเป็นน้ำตาแห่งความตื้นตัน เพราะบางครั้งหัวใจที่กตัญญูและยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ได้อยู่ในร่างของมนุษย์ แต่นอนอยู่ในหัวใจของสุนัขจรจัดที่ทุกคนมองข้ามไปเท่านั้นเอง